สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Faction D โกซูในตอนที่ 20 มีชื่อตอนว่าหมู่ตึกแพ็กมาช่วงที่ 1 ก็เป็นภาพของใบหน้าคนที่กำลังยิ้มแย้ม จากนั้นใบหน้าก็เปลี่ยนไปอยู่ในรูปแบบของความกลัวและสะอิดสะเอียน มักเป็นแบบนี้อยู่เรื่อย ปฏิกิริยาตอบโต้ของชาวบ้านเมื่อได้รู้ถึงอดีตของข้า ตื่นเต้น หวาดกลัว สยดสยอง ขยะแขยง ดูถูก ชายคนหนึ่งก็ได้กล่าวว่าใช่มันแน่อยู่แล้ว หากรายชื่อสั่งซื้อแตกต่างไปจากนี้ หรือทำให้เจ้าของพอใจไม่ได้แล้ว อย่างนั้นเจ้าก็ต้องคิดถึงเรื่องค่าใช้จ่ายของเจ้าแล้วล่ะ <laughs> ได้แล้ว อย่างนั้นช่วยประทับตาของท่านลงในสัญญาชั่วคราวนี้ด้วย ของจะถูกส่งมาภายในวันหรือ2วันนี้นะขอรับ หลังจากนั้นชายที่ขายของเสร็จก็ได้ลุกและก็เดินออกมา และก็ถามว่าเป็นไงบ้าง ชายที่ไม่ได้ใส่หมวกก็ตอบว่าใช่แล้วเจ้าน่ะสุดยอดเลย เช้านี้ขายไปได้3รายการแล้ว เป็นผลงานที่ข้ายังไม่กล้าแม้แต่จะฝันด้วยซ้ำแล้วอย่างนั้นเจ้าได้เรียนรู้บ้างหรือยัง ยังเลย ไม่จำเป็นต้องรีบร้อน ค่อยๆเรียนรู้ตามเวลาที่จะอำนวย อ่ะ ได้สิ เราเป็นพ่อค้าแต่ไม่เหมือนกับพ่อค้าทั่วไปที่เปิดตลาดเอาสินค้ามาวางขาย เราทำตามแนวคิดใหม่ขายของที่มียี่ห้อ โดยไปเยี่ยมลูกค้าแต่ละรายจนถึงบ้านเพื่อขายสินค้าเรา เรียกว่าวิธีขายจากประตูบ้านสู่ประตูบ้าน ดังนั้นมันไม่เหมือนกับการขายธรรมดา แต่เป็นวิธีการขายแบบรวบรวมความต้องการสินค้า กุญแจสำคัญในการใช้วิธีนี้คือต้องขยันสร้างความต้องการสินค้าด้วยตัวเอง หมายความว่างานที่พวกท่านต้องทำคือพูดโน้มน้าวให้ผู้บริโภคต้องการใช้ผลิตภัณฑ์เหล่านี้ เรารับจัดการในสินค้าทุกประเภทจากสิ่งของที่ใช้ประจำในครัวเรือน เวชภัณฑ์แม้กระทั่งรถ เราได้ภาพสินค้าที่จะทำให้ค้นหาสินค้าที่ต้องการได้รวดเร็ว ซึ่งเราไม่ได้นำสินค้านั้นไปด้วย เห็นได้ชัดว่าการขายรูปแบบนี้เริ่มต้นเมื่อร้านค้าขนาดเล็กลองใช้กลยุทธ์ของร้านขนาดใหญ่ เกิดความสัมพันธ์จนรวมตัวเข้าด้วยกันขนาดใหญ่ แต่ข้าก็ไม่รู้รายละเอียดนัก อย่างไรก็ตาม เรานำสินค้าตัวอย่างชิ้นเล็กๆ ไปให้ผู้ซื้อที่มีศักยภาพดู เพราะสินค้าขนาดใหญ่ไม่เหมาะที่จะติดตัวไปด้วย เราจึงมีภาพสินค้าและคำอธิบายแทน ถ้าลูกค้ามีความต้องการที่จะซื้อของ เราก็ทำสัญญาซื้อขายชั่วคราว แล้วเราก็นำไปที่ร้านสาขาระหว่างทางประกอบมันขึ้น แล้วส่งให้ลูกค้าอย่างรวดเร็ว ผ่านเครือข่ายผู้ทำสัญญา สำหรับสินค้าที่พวกเจ้าขายได้ทุกชิ้น เจ้าจะได้ส่วนแบ่ง 10% ของผลกำไร ใช่แล้วนั่นคือบทสรุปของการฝึกอบรมของพวกเรา สุดท้ายนี้โปรดทบทวนคำขวัญของบริษัทเราสิ เราจะขายด้วยความภูมิใจตนเอง เราจะขายด้วยความภูมิใจตนเอง แต่ว่าตั้งแต่เริ่มงานนี้มาได้เดือนหนึ่งแล้ว ข้าก็ยังขายไม่ได้เลยแม้แต่ชิ้นเดียว ข้าไม่ใช่นักขายที่ดีนัก ดังนั้นจึงขายของกับคนที่แปลกหน้าไม่สำเร็จเสียที ก็เป็นเหตุการณ์ที่เขาได้ไปขายของกับคนแปลกหน้า จ้องหน้าข้ามีปัญหางั้นหรือว้ายคนแปลกหน้านรกเอ้ยจ้องหน้าหาเรื่องหรือไงวะข้าละอยากฉีกออกมาขายให้เจ้านั่นแทนดีกว่าหลังจากผ่านไป1 เดือนไม่มีผลงานปรากฏผู้จัดการสาขาของข้าเป็นสมาชิกอาวุโสผู้มีประสบการณ์ได้จับคู่ขายกับข้าข้าว่าพวกเขาต้องการให้ข้าดูและเรียนรู้จากเขาแต่ข้าไม่สามารถทำยอดขายได้ในเร็ววันนี้บางทีข้าอาจจะโดนไล่ออกถ้าข้าต้องโดนไล่ออกก็คงต้องโดนไล่ออกล่ะนะเจ้าว่าเจ้าชื่ออะไรนะอูบกใช่ไหมใช่แล้วข้าชื่ออูบกกาอูบกมีครอบครัวหรือยังขอรับลูก3 คนโอ้อย่างนั้นเจ้าต้องขยันมากขึ้นหน่อยนะเพื่อครอบครัวของเจ้าข้าก็ว่าอย่างนั้นขอรับลูกของข้าสงสัยจริงว่ายังกินดีไหมเงินที่ข้าให้ไปคงหมดแล้วเช่นกันพี่ใหญ่พี่อ้วนใจดีเราอยู่นี่ เด็กๆที่กำลังจะวิ่งเข้าไปในร้านซาลาเปาก็พบกับชายตัวใหญ่ที่เดินออกมาจากร้านซาลาเปานั่นก็ทำให้เด็กๆตกใจพระเอกก็กล่าวว่าโปรดแวะมาอีกนะขอรับอ้าวพวกเจ้ามาถึงนี่แล้วเหรอไม่เข้ามาข้างในเหรอเด็กๆก็ได้พูดกันว่านั่นน่ากลัวจังแม่ของเด็กๆก็มากล่าวว่าเด็กๆข้าบอกให้พวกเจ้ารอข้าไงเล่าพวกเจ้าก็ยังตามมาจนถึงนี่ข้าจะทำยังไงกับพวกเจ้าดีนะเจ๊เป็นใครอะรู้จักเราด้วยเหรอเจ๊ว่าไงนะขอบคุณที่อุดหนุนนะขอรับนี่แม่ของพวกเจ้าไงล่ะเด็กๆเจ๊ช่วยนางแต่งหน้าเองกับมือเลยนะอะไรนะอย่ามาอำกันเลยแม่ของเราไม่สวยขนาดนี้หรอกต่อให้นางแต่งหน้าแค่ไหนก็ตามเจ้าเด็กบ้านี่โอ้โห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 นี่เขาแต่งหน้ากันภาษาอะไรกันถึงขนาดลูกตัวเองยังจำหน้านางไม่ได้อาตมารู้ดีอาตมาว่าประสบคงยังไม่รู้สินะว่าตัวเจ้ตรงโน้นมีวิชาแปลงโฉมลึกลับย้อนไปก่อนนั้นฮึตัวเจ๊นะหรือไต้ซื้อหมายถึงใครก็จะใครซะอีกตัวเจ๊ก็คือสีกาโชจุดๆใต้ซื้อก็โดนขวดน้ำฟาดที่หัวเข้าไปเต็มๆแล้วก็สลบไปตัวเจ๊ก็กล่าวว่าอุ๊ยอุ๊ยตายแล้วหลุดมือข้าว้ายใต้ซื้อแย่แล้วเหล้าหกรถชุดของเจ้าหรือเปล่าไม่เหล้าหกรถชุดของข้าไม่เป็นปัญหาอะไรใต้ซื้อฟื้นสิอย่าเพิ่งนิพพาน เด็กๆก็ได้คิดว่าพวกเราเพิ่งเห็นบางอย่างที่น่ากลัวจริงๆใช่ไหม มาเถอะเด็กๆในนี้กำลังยุ่งมากออกไปเล่นข้างนอกก่อนจนกว่าแม่จะทำงานเสร็จนะ เด็กๆก็ได้กล่าวว่าข้าไม่อยากไปเลยอะ พี่ใหญ่พวกข้าเบื่อจังพระเอกก็บอกว่าข้าก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอกนะเด็กๆเด็กคนหนึ่งก็บอกว่าปากของเราโดยเฉพาะเลยล่ะพระเอกก็บอกว่างั้นเราก็อยู่ชมรมเดียวกันเอาละนั่งรอก่อนข้าจะไปเจรจาต่อรองกับแม่ครัวให้พวกเจ้าเอง ฮ่าฮ่าฮ่าข้ารู้เจ้าเข้าใจวิธีการของเราแล้วและซาลาเปาก็มาเสิร์ฟลงบนโต๊ะเด็กๆก็กล่าวว่าว้าวน่ากินมากขอบคุณสำหรับอาหารนะพี่เยลินพระเอกก็บอกว่าขอบคุณนะเยลินก็บอกว่าเดี๋ยวก่อนเจ้านะจากนั้นเยลินก็ยื่นมือไปจับที่พุงของพระเอกและก็กล่าวว่ากินตอนนี้เลยนะกลางคืนข้าไม่ตื่นมาทำให้เจ้าแล้วแต่ว่าทำไมไม่กินล่ะพี่ใหญ่ข้าไม่เป็นไรและก็สงสัยเพราะพี่เยลินเรียกว่าเจ้าอ้วนใช่ไหมแฮ่ ช่างเถอะหน้า ช่วงนี้พ่อของพวกเจ้ายังไม่กลับมาอีกหรือ บางครั้งเขาก็กลับมาดึกมากแล้วก็ออกไปตอนเช้ามืด เขาบอกว่ากำลังหาเงินก้อนหนึ่งจะได้มีอะไรให้กินจนพุงกางไปเลย พระเอกก็บอกว่าฟังดูดีนะ ข้าเองก็อยากกินให้มากตามต้องการ จนพุงกางเหมือนกัน และอูบกก็กำลังแคะหู เจ้าพูดเล่นไปเพื่ออะไรกัน ขอรับข้ามาแล้ว ซึ่งอูบกก็คือพ่อของเด็กๆ3คนนี้นะครับ และในตอนนี้อูบกก็กำลังไปเซลล์ขายตรง